เจ้ากรรมนายเวรมีอะไรบ้าง ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนั้น อยากจะบอกว่า คนทุกคนที่เกิดมานั้น เรามีเจ้ากรรมนายเวรของเราติดตัวมากันทุกคน และจะมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่สองแบบ จะอธิบายให้เข้าใจอย่างละเอียดคือ เจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิต เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นจิตวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตคือเจ้ากรรมนายเวรที่เรามีโอกาสเจอ และสัมผัสสัมพันธ์กันอยู่บ่อยๆ เกิดเป็นวิบากกรรมกับเราได้เร็วแบบวันต่อวัน ทันตาเห็นเลย นั่นก็คือ เป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกันกับเรา ที่ยังมีลมหายใจอยู่ในชาตินี้ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นพ่อแม่ เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อน หรือคนในที่ทำงาน เป็นเจ้านาย เป็นลูกน้อง คนรอบตัวเรา หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ หรืออาจเป็นคนไกลตัว อยู่ห่างกัน แต่ยังเฝ้ารอโอกาสที่เหมาะสมที่จะมาเจอเรา มาสร้างเรื่องราวให้เราต้องปวดหัว เป็นทุกข์เดือดร้อน หรือต้องการให้เราต้องสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตไป วิธีง่ายๆที่เราจะรู้ได้ และสังเกตได้ด้วยตัวเองว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรในแบบนี้หรือไม่ ก็คือต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นคนหรือสัตว์ที่นำความเดือดร้อนมาให้เรา มาสร้างความกังวลใจให้เราอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เราเห็นหน้าแล้วอยากจะหนีไปให้พ้น ไม่อยากพบเจอ แต่จะหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้น ประเภทนี้แหละคือเจ้ากรรมนายเวรแบบมีชีวิต ที่ตอนนี้มาถึงตัวเราแล้ว เมื่อเรารู้ตัวดีแล้ว รู้จักว่าเขาเป็นใครแล้ว พยายามทำดีกับเขา เข้าใจเขา ยอมเสียสละ ยอมทำตามที่เขาขอร้อง เลี้ยงดูเขา หรือแม้กระทั่งมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เขาพอใจ ซึ่งก็คือการชดใช้ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย สังเกตดูง่ายๆว่าเจ้ากรรมนายเวรพวกนี้จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดี พูดและทำกับเราคิดกับเราดีขึ้น เจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิต คือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณ ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และมันอาจจะยากมากที่จะรับรู้ของคนทั่วๆไป เพราะสภาพของเรากับเขามันอยู่คนละมิติกัน คนละภพภูมิกันจึงไม่อาจสื่อสารกันได้ตามปกติของคนธรรมดา และยิ่งบางคนที่ไม่เชื่อเรื่องกรรม การทำบุญกุศล การอุทิศผลบุญให้แก่ผู้อื่น ยิ่งเป็นการยากที่จะสื่อสารกันได้ ฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงเน้นการทำบุญทำทาน การถือศีล การปฏิบัติธรรมด้วยการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้จิตมีพลังที่สูงขึ้น สามารถส่งผ่านความรู้สึกที่ดีงามไปถึงอีกฝ่ายหนึ่งได้ อย่างถูกต้องแม่นยำ เพราะเมื่อผู้รับเป็นจิตวิญญาณที่มีความละเอียดของรูปกายที่แตกต่างไปจากมนุษย์ทั่วไป มีทางเดียวที่เราจะสื่อสารกับเขาได้ ก็ด้วยจิตเหมือนกันกับเขา เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณนั้นเขาไม่มีร่างที่จะให้เราจับต้อง หรือพูดคุยสื่อสารซึ่งซึ่งหน้ากันได้ แต่เราต้องปรับสภาพจิตของเราให้ละเอียด พอที่จะติดต่อสื่อสารกับเขาได้ การที่เราต้องการสื่อสารกับเขาเพื่อที่จะขอโทษและขออโหสิกรรมจากเขาได้นั้น เราต้องฝึกจิตให้เป็นสมาธิซึ่งเกิดจากการ ภาวนาโดยการทำสมาธิ ซึ่งเป็นการรวมจิตที่หยาบให้ละเอียดขึ้น ปรับความวุ่นวายความฟุ้งซ่านรวมมาเป็นจิตหนึ่งเดียว มีกำลังมุ่งตรงไปที่เจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องเบี่ยงเบนไปผิดทิศผิดทาง ซึ่งมีครูบาอาจารย์หลายท่านที่สั่งสอนไว้ว่า ยิ่งเราทำสมาธิได้นิ่งเท่าไร จิตเราก็ยิ่งมีพลังแกร่งกล้ามากขึ้น และมีอำนาจมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราทำสมาธิได้สามารถรวมจิตได้แล้ว เราก็จะสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณได้ดี บางคนที่เริ่มทำ สมาธิอาจสงบน้อย ก็รวมจิตได้น้อย การสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวร เขาก็รับรู้แต่เราสัมผัสไม่ได้ ก็เพราะจิตยังไม่สามารถปรับให้มีคุณภาพ ให้เข้ากับชีวิตที่อยู่ต่างมิตินั้น จึงไม่อาจติดต่อสื่อสารกันได้ ขอให้รู้เถอะว่าครูบาอาจารย์ที่เราเคยได้อ่านไม่ว่าจะเป็นพระ เป็นฆราวาสที่ฝึกจิตจนสามารถติดต่อกับวิญญาณได้นั้น เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น บางท่านก็ไม่พูดเพราะไม่ใช่กิจธุระอะไรของท่าน ที่ต้องมาโอ้อวดแต่อย่างใด หากเราได้ฝึกจิตสมาธิปฏิบัติมานานแล้ว รวมจิตได้มากจนถึงสัมผัสมิติที่ละเอียดได้ บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาแสดงตัวให้เราเห็นก็มี เมื่อเราสัมผัสได้และพยายามสื่อถึงเขา บางคนอาจจะขนลุกหรือเห็นภาพต่างๆได้ เป็นเพราะเขาอยากจะให้เรารู้ว่า เราเคยทำกรรมอะไรกับเขาบ้าง การฝึกสมาธิให้เกิดพลังจิตและเป็นพลังจิตที่ดีได้นั้น เราต้องเริ่มมาจากบุญที่มาจากทานศีลภาวนา และต้องทำเป็นขั้นเหมือนการเดินขึ้นบันได ไม่มีการลัดกระโดดข้ามขั้นตอนดังที่กล่าวมาแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดี ลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม